ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ SAMSUNG Galaxy Watch 5 Pro นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ทุกช่องรีวิวกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับ ขอเริ่มจากหน้าจอนะครับ หน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED 450คูณ450 พิกเซล ความสว่างอยู่ที่ 1,000 nit นะครับ หน้าจออยู่ที่ 1.4 นิ้วนะครับ จอติดตลอดเวลานะครับ แล้วก็ จอเป็นรูปทรงกลมนะครับ ตัวนี้ใครที่ชอบนาฬิกาแบบทรงกลมก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะ <laughs> ผมว่าสวยดีนะครับ โครงสร้างเป็นแบบไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ากันน้ำได้ 50 เมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 4.65 กรัมนะครับ ไม่หนักเลยนะครับ ใส่สบายนะครับ ในส่วนของชิปนะครับ ใช้ Exynos W920 นะครับ เป็นแบบ Dual Core นะครับ GPU ให้มา Mali G68 นะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในส่วนของแรมนะครับให้มา 1.5 จิก ROM ให้มา 16 จิกนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ สามารถใช้ได้ถึง 50 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใส่เป็นแบบ eSIM นะฮะตัวนี้บลูทูธ 5.2 นะครับ ก็คือใช้ออกกำลังกายนะครับ ปีนเขาเที่ยวต่างๆ หรือ ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยนะครับ เพราะแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จัดมาเต็มทีเดียวเลยนะครับ ก็ลองไปดูลองไปเล่นดูนะครับ โครงสร้างถือว่าเหมือนนาฬิกาที่เราใช้ประจำนะครับ คล้ายๆกับนาฬิกายี่ห้อ Casio นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใครชอบใจตัวนี้ก็ไปลองศึกษาลองเล่นดูได้นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า